หลังจากที่ปีนี้เกิดอุบัติเหตุรถโดยสารสาธารณะพลิกคว่ำหลายคัน จนทำให้มีผู้เสียชีวิตพุ่งสูงสุดในรอบหลายปี กรมการขนส่งทางบกจึงออกมารณรงค์ให้ผู้โดยสารคาดเข็มขัดนิรภัย หากผู้ฝ่าฝืนจะมีโทษปรับถึง 5,000 บาท
โดยนายอัศทัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ต อธิบดีกรมการขนส่งทางบก ได้ลงพื้นที่บริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักร มีการติดสติกเกอร์ในรถทัวร์เพื่อประชาสัมพันธ์ ให้ผู้โดยสารได้รับทราบถึงกฎหมายนี้ และยังกล่าวขอความร่วมมือให้คาดเข็มขัดทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยและลดความเสี่ยงต่อชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นได้
กรมการขนส่งทางบกจึงได้ทำการประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ผู้โดยสารรถสาธารณะทุกคนนะครับ ให้ความร่วมมือในการคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองเพราะว่าในจากผลการศึกษานะครับ ที่ผ่านมาการประสบอุบัติเหตุแต่ละครั้งถ้าผู้โดยสารคาดเข็มขัดนิรภัยจะช่วยบรรเทาความเสียหายจากการเกิดอุบัติเหตุลดลงหรือช่วยทำให้การสูญเสียชีวิตลดลงครับ
ซึ่งนายอัศทัยเปิดเผยว่าจากผลการวิจัยถึงการใช้เข็มขัดนิรภัยในประเทศไทย ระบุว่าผู้ที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ มากกว่าผู้ที่คาดเข็มขัดนิรภัย และสามารถที่จะลดจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุได้ถึง34%ขณะเดียวกันกฎหมายนี้ยังบังคับใช้กับผู้ประกอบการอีกด้วย โดยทางกรมการขนส่งทางบก ได้แจ้งขอความร่วมมือไปยังบริษัทต่างๆ ให้ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง ซึ่งขณะนี้ยังมีรถโดยสารสาธารณะทุกประเภท ที่ยังไม่ได้ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยอีกกว่า100 คัน และหากพบเห็นว่ารถคันใดยังไม่ปฏิบัติตาม จะมีโทษปรับสูงสุดถึง 50,000 บาท นอกจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่คอยสำรวจตรวจตาตลอดการเดินทางว่า มีรถคันใดที่ผู้โดยสารไม่คาดเข็มขัดนิรภัย โดยผู้ที่ทำหน้าที่จับปรับได้นั้น มีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ตรวจการของกรมการขนส่งทางบก
สำหรับผู้ที่มีหน้าที่ที่จะปรับได้ ส่วนแรกก็คือ อำนาจของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะมีอำนาจ ปฏิบัติตามกฎหมายมีอำนาจเป็นผู้รักษากฎหมายของกฎหมายทุกฉบับนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกก็คือผู้ตรวจการของกรมการขนส่งทางบกครับ
และหลังจากที่ทีมงาน 5 เช้าข่าวใหญ่ได้ไปสอบถามเบื้องต้น มีผู้โดยสารหลายรายที่ไม่ทราบว่ามีกฎหมายนี้ และส่วนใหญ่ไม่เคยคาดเข็มขัดนิรภัย โดยให้เหตุผลว่าไม่สะดวกสบาย แต่ก็ยังมีผู้โดยสารบางส่วนที่คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย
หลังจากที่มีกฎหมายออกมานะคะว่าไม่คาดเข็มขัดนิรภัยจะโดนปรับ 5,000 บาท มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ก็คิดว่ามันน่าจะปลอดภัยดีค่ะ เพราะว่า เวลารถ อะไรนะรถประสบอุบัติเหตุเนี่ย
ค่ะ
คนโดยสารอาจจะกระเด็นได้
ค่ะ
ก็ถือว่ามีความปลอดภัยเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เห็นด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วโดยส่วนตัวปกติคาดเข็มขัดบ้างไหมคะ
คาดค่ะคาดตลอด
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะว่าถ้าคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วจะช่วยอะไรเราได้บ้าง
ก็ช่วยให้เราหลับได้สบายขึ้นปลอดภัยขึ้นเยอะ
ค่ะ
มั่นใจว่าเดินทางถึงที่ปลอดภัย
จากการที่กรมการขนส่งทางบกออกมาเร่งรณรงค์ส่งเสริมการคาดเข็มขัดนิรภัยในรถโดยสารสาธารณะ ก็มีความคาดหวังว่าจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการลดอุบัติเหตุ และเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ